วัดพระธาตุศรีมงคล ตั้งอยู่ที่วัดพระธาตุศรีมงคล ตำบลบ้านธาตุ ริมเส้นทางสายวาริชภูมิถึงพังโคน ห่างจากตัวจังหวัดประมาณ หกสิบห้า กิโลเมตร ลักษณะเป็นเจดีย์ฐานสี่เหลี่ยม ยอดแหลม ตกแต่งด้วยศิลปกรรมยุคใหม่ ก่ออิฐถือปูน ประดับด้วยลายปั้นดินเผา บริเวณฐานเป็นพุทธประวัติของพระพุทธเจ้า สร้างโดยดินเผาที่สร้างขึ้นครอบพระธาตุองค์เดิม ซึ่งเป็นศิลาแลงที่ชำรุด การคมนาคมสะดวกรถยนต์สามารถเข้าถึงบริเวณวัด นับเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของชาววาริชภูมิ บริเวณที่ตั้งบ้านธาตุแต่เดิมพื้นที่เป็นป่าดง ครั้งแรกได้มีบุคคลกลุ่มหนึ่งมีภูมิลำเนาเดิมอยู่ที่อำเภอวาริชภูมิในปัจจุบันนี้ ได้พากันออกมาหักร้างถางพงไพรเพื่อทำไร่ แต่พอถางลึกเข้าไปก็พบองค์พระธาตุร้างอยู่ในดง กลัวอำนาจศักดิ์สิทธิ์ของพระธาตุนี้จะลงโทษ จึงได้นิมนต์ท่านพระครูหลังคำ การสั่งเมืองวารี มาพิจารณา ท่านเห็นว่าสถานที่บริเวณนี้เป็นมงคล เหมาะที่จะสร้างหมู่บ้านได้จึงพร้อมใจถางบริเวณพระธาตุร้างนี้ พร้อมทั้งได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลแผ่ไปให้แก่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาองค์พระธาตุ และได้สร้างวัดตรงนี้ ท่านพระครูหลังคำได้ตั้งชื่อพระธาตุร้างนี้ว่า พระธาตุศรีมงคล ตั้งชื่อวัดว่าวัดธาตุศรีมงคล เมื่อประมาณ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ และเรียกหมู่บ้านนี้ว่าบ้านธาตุจนปัจจุบันนี้